สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 7 มีนาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอินะครับ จะมีทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน สีชมพูนะครับ วันอะไรนะครับ วันอังคารนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมีดอกซากุระเป็นสัญลักษณ์นะครับแต่ละคลิปอาจารย์จะหาแต่ดอกซากุระมาให้ชมกันนะครับ กับ บ้านเรือนตึกสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นนะครับ มาให้ชมถ้าบาง ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาก็คงพอจะรู้แล้วล่ะว่าเป็น ประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ให้ชมวันละ2คลิป2รอบนะครับหุ้นนี้คือเช้าก็ 9:30 นนะครับ หุ้นนี้คือบ่ายก็บ่ายโมงตรงนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่กดติดตามนะ ดูแนวทางไปก่อนนะครับ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งลงทุนนะครับ ประมาณนี้นะขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ท่านที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง VIP tammada จะได้ครบ 100,000 คนไวๆนะครับ ก่อนที่จะ ตาหลับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าอีก10 ปี อีก10 ปีครบ 100,000 จะอยู่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้10 ปีนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ มีโรคประจำตัวอยู่ก็คือหืดหอบแหละระบบทางเดินของหายใจอ่ะมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ก็จะสู้ๆไปเพื่อสมาชิกทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับมาชมกันเลยนะครับชมกันเลยหุ้นนี้คือบ่ายเด่น901นะครับ เน้นที่1นะครับ ตัวรองคือ0กับ9นะครับ 1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1นะครับ ประมาณนี้ ส่วน0ก็ 2 0 0 2 3 0 0 3 4 0 0 4 5 0 0 5 6 0 0 6นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวรองคือ9นะครับ9คือตัวรองนะ9ส่วนเน้นเนี่ยขอฟันธงที่1นะครับ ตัวรองก็คือ0นะครับ วิ่งลูดก็ได้นะครับ วิ่งลูดก็ได้นะครับตามนี้เลย หุ้น นิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับเอาทางด้านนี้นะ เอาทางด้านหน้านะเป็นตัวเน้นนะทางด้านหน้า เอาทางข้างหน้านะครับ ประมาณนี้ส่วนข้างหลังนี่ เป็นตัวรองนะ ประมาณนี้นะครับ ทำไมไม่เท่ากัน ตัวรองคือ2นะครับ2นะ ขอเน้นที่1นะครับ1กับ0นะครับ วิ่งลูดก็ได้นะ ตามนี้เลยนะครับประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนิเคอิบ่ายก็มีตามนี้นะครับจดเอาไปนะ พบกันใหม่นิเคอิพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอให้เด้ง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 มาอีกนะครับเด้ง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 เลยนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะแล้วก็จดเอานะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ